อันนี้กะเพรากำลังจะหน้าหนาวนะคะ เดี๋ยวเราต้องเด็ดค่ะ วันนี้เราทำกะเพราเจนะคะ เด็ดก่อน โอ้ อึดอยู่นะ กะเพรานี่ก็ดี อันนี้เด้ พอได้อยู่บ่ พอได้อยู่ในหม้อหนึ่งไหนไอ้ ทีหนึ่งกะเพราอบอ่อน หั่น เด้ พอได้อยู่ไหนอ่ะ นี่ ล้างก่อนสวัสดีค่ะ วันนี้พี่ออสจะมาตามเทรนนะคะ ไม่ใช่สิตามเทศกาลกินเจนะคะ พี่ออสก็เลยจะทำกระเพราเจค่ะ วันนี้ ไปดูเลยค่ะ <laughs> กะเพราเจแบบ แล้วแต่มีค่ะ น้ำมันเลยจ้า น้ำมันมะกอก เราใช้น้ำมันมะกอกจ้ะ อย่าไปหวังความอร่อยนะจ๊ะ ทำให้สามีค่ะ สามีทานเจ น้ำมันยังไม่ร้อน น้ำมันอาจจะเยอะหน่อยนะ น้ำมันมะกอกไม่เป็นไรหรอก อ่ะ ใส่ไปโลด ใส่ไปโลด ไปขึ้นหลาย เป็นอย่างละเอียดดอก นี่ค่ะ ใส่มัสลี <laughs> มัสลีใส่ไปโลด อันนี้ก็ ไอเนื้อเจ เนื้อซับเจ พีค่ะ พี เราไม่มีผักอย่างอื่นแล้วก็ใส่ไป ผักอะไรก็ใส่ไป ใส่ไปโลด อย่าไปอุ่น อย่าไปอุ่นกับมันคักหลาย ผัดสิคะรออะไร โอ้ย เบิ่งก็ไปแต่แซ่บอยู่ได้ โอ้ยใส่น้ำก้อนบอลแล้วก็ดี ใส่น้ำลงไป น้ำก็ใส่หลายพูดได้ย่าดอก ใส่หลายก็บ่เป็นอย่างดอกน้ำนะ เพราะว่าเดี๋ยวเต้าหู้มันสิดูด เนี่ยเต้าหู้นะ นี่จ้ะ เดี๋ยวเต้าหู้มันกระดูดน้ำ ให้มันแห้ง เราให้น้ำเดือดแห้งจ้ะ เห็นไหม เนี่ยน้ำเริ่มแห้งนิดนึงแล้วเราก็ผ่อนลงนิดนึงแล้วกัน ผ่อนลงก่อนปรุงข้าวนี้เอาปรุงก่อน น้ำมันสิแห้งก่อนเลยไง โอ้ แป๊บนึงเด้อ แห้งไวแท้ ใส่น้ำอีกหน่อยแล้วกัน ใส่น้ำเต็ก อย่าดอก น้ำตาลสิคะ น้ำตาลซ้อนหนึ่ง ซีอิ๊วขาว ใส่หลายไม่ได้ดอกซีอิ๊วขาวย่ามันเข้ม อันนี้เติมสีหน่อยซีอิ๊วดำ นะคะ คนแล้วค่ะนี้ นี่ ดูน่ารับทานอยู่เด้อ เจค่ะ อันเจนี่ ถ้าใส่ สาลี่กับใส่อันนี้กับซีแซ่บอยู่ได้ น้ำให้มันแห้งหน่อยนึงเสร็จก่อน ซีมสิคะ ซีมก่อน ชิม หอม โอ้ อร่อยมาก แซ่บแท้ ใส่สาลี่ปีนะเอ้ยมาสาลี่ปีแล้ว ใส่สาลี่ใส่สาลี่แล้วมันเนี่ยอ่อนหวานน่าแซ่บ กะเพราเพิ่งเด็ดมาค่ะ พึกไซโรดนี่ เรียบร้อยแล้วจ้า เข้ากับเทศกาลกินเจแล้วก็ทำเจค่ะ นี่ แซ่บเด้อ นะคะจัดใส่จานก่อน จัดใส่จานสิคะ ราดลงไปค่ะ นะคะ นี่ นี่ เรียบร้อย เรียบร้อยแล้วจ้า เดี๋ยวให้ดู เป็นไงจ้า เป็นไงกะเพราเป็นแต่แซ่บยี่บ่แต่แซ่บยี่ได้เนาะเนี่ยกะเพราเจจ้า นี่ ผัดเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวรับทานเลยค่ะ ชอบคลิปของพี่ออสอย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ MamaLinda ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ เทศกาลเจทานเจค่ะ